Hello everybody, welcome to English class. For this clip, I talk about career. Career ก็คืออาชีพนะคะ อาชีพที่ครูจะพูดถึงก็คือ งานหรือกิจกรรมที่เราทำแล้วเนี่ยก่อให้เกิดรายได้หรือไม่ก่อให้เกิดโทษต่อสังคมนั่นเอง พูดง่ายๆคือทำให้เกิดผลดีต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ อาจจะมีรายได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ ซึ่งอาชีพที่จะพูดถึงในเนื้อหาหรือในบทนี้จะเป็นอาชีพคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เป็นอาชีพที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวัน แต่บางคนอาจจะรู้จักในนามหรือในชื่อภาษาไทย แต่ไม่รู้จักว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียนยังไง มันอ่านยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปศึกษาจะไปเรียนรู้กัน ไปเลยค่ะ Vocabulary Reporter Reporter ผู้รายงานข่าว Air Hostess Air Hostess พนักงานต้อนรับหญิงบนเครื่องบิน Chef Chef หัวหน้าพ่อครัว Engineer Engineer วิศวกร Waiter Waiter บริกรชาย Mechanic Mechanic ช่างกล Doctor Doctor แพทย์ Fireman Fireman นักดับเพลิง อันนี้ก็คือคำศัพท์ง่ายๆ เบื้องต้นที่เราทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่อาจจะเจอในภาษาไทย แต่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษอ่านยังไงเขียนยังไง วันนี้ครูก็มีมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ต่อไป next ก็จะเป็นตัวอย่างบทสนทนาภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการถามอาชีพนะคะ Example conversation about career ในบทสนทนาจะมีสองคนด้วยกันนะคะ ก็จะมีจอยแล้วก็เกตที่เขาจะสนทนาอะไรกันนั้นเราไปฟังกันเลย Hi เกต สวัสดีจ้ะเกต Hi Joy long time no see. What do you do now? สวัสดีจ้ะจอย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ I'm a receptionist at Grand Hotel. ฉันเป็นพนักงานต้อนรับอยู่ที่โรงแรมแกรนด์นะตอนนี้น่ะ Where are your job responsibilities? ตอนนี้คุณทำหน้าที่อะไรเหรอคะ Answer the phone, give information for people and welcome the members. หน้าที่ของฉันน่ะเหรอ ก็มีรับโทรศัพท์ให้ข้อมูลกับลูกค้า แล้วก็ต้อนรับบุคคลที่มาในโรงแรม That's good. I hope you enjoy your work.
ดีจังเลย ฉันขอให้คุณสนุกกับงานที่คุณทำนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างบทสนทนาสั้นๆ ที่ถามเกี่ยวกับงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ต่อไป next เราจะพูดถึง past simple tense past simple tense แต่ละคำนั้นมีความหมายนะคะ มาดูคำแรกกันเลย past past แปลว่าอดีต อดีตก็คือสิ่งที่ผ่านมานั่นเอง simple แปลว่าธรรมดา tense ก็คือกาล หรือเวลานั่นเองนะคะ รวม สามคำนี้คือ past simple tense ก็คืออดีตกาลธรรมดา หรือบางที่หรือบางคนเนี่ยมักนิยมใช้คำว่า simple past นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะไปดูโครงสร้างซิว่าแต่ละประโยคเนี่ยหรือการใช้เนี่ยมันใช้เพื่ออะไรกันนะคะอ่ะหลักการใช้ past simple tense ก็คือ หนึ่ง ใช้เล่าเหตุการณ์ในอดีต ที่จะระบุเวลากำกับหรือบอกเหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นในอดีตจริงๆนะนะคะอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้เล่าเหตุการณ์ที่มีเวลากำกับคำที่มักจะพบบ่อยก็คือ yesterday yesterday ก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึงหรืออีกคำนึงคือ last แล้วก็ตามด้วยวันเวลา แล้วก็วันปีก็ได้นะคะ เช่น last hour ชั่วโมงที่แล้ว last night คืนที่แล้ว last Monday วันจันทร์ที่แล้ว last Tuesday วันอังคารที่แล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่ในตัวอย่างนะคะ เราอยากใส่แบบไหน เราก็เติมคำว่า last ใส่ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเอง ต่อไปจะใช้กับวินาที นาที ชั่วโมง แล้วก็ตามด้วยคำว่า ago ago ก็คือผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ เช่น ten seconds ago seconds ก็คือวินาทีนะคะ สิบ วินาทีที่แล้ว หรือ สิบ วินาทีผ่านมานั่นเองที่ผ่านมา หรือ three days ago อ่าคุณครูลืมเติม s เติมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัว s สีแดงๆ พร้อมกับขีดเส้นใต้ ก็คือ สาม วันที่แล้ว หรือ two weeks ago สอง สัปดาห์ที่แล้วอ่าถ้าเป็นวินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน สัปดาห์ ใส่ ago ก็แปลว่าผ่านมาแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยค ของ past simple tense กันอ่าซึ่งมีอยู่ สาม ประโยคนะคะ คือประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม แต่ที่ครูจะพูดก่อนก็คือประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างของมันก็จะมี S บวก วี สอง S คืออะไร S ก็คือ subject subject ที่แปลว่าประธานนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย วี สอง ก็คือ verb ช่องที่สอง หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือคำกริยาช่องที่สองนะคะคำกริยาช่องที่สองมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง เป็นคำศัพท์คำเดิม แต่ลงท้ายด้วย ed หรือเติม ed นั่นเอง หรือ สอง เป็นคำศัพท์ที่เปลี่ยนรูปไปเลย ก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เขียนไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างสิ I saw Jane at the bank yesterday. ฉันพบเจนที่ธนาคารเมื่อวานนี้ ฉันก็คือ I ก็คือประธาน ตามด้วย วี สอง verb ช่องที่สองคือ saw saw แปลว่าพบ ซึ่งเป็นช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งของคำว่า saw ก็คือ see นั่นเองนะคะ และคำที่บ่งบอกถึงเวลาที่ผ่านมาแล้ว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือคำว่า yesterday นั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึง I went to Jim's party last night. ฉันนะ ฉันก็คือ I มาอีกละ went went ก็คือไป เป็นช่องที่สองของคำว่า go นั่นเองนะคะ นี่คือไป สิ่งที่บ่งบอกบอกเลยว่าส่วนมากมักจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ ก็คือคำว่า last night นั่นเอง ก็คือคืนที่แล้ว หรืออีกประโยคนึงไม่ใช่ I แล้ว ประธานไม่ใช่ I แต่เป็น we we คือใครเอ่ย we คือพวกเรานั่นเองนะคะ ตามด้วยช่องที่สองทำไมไม่ study ไม่เติม y ล่ะคะ ทำไมถึงเติม ied ล่ะ สงสัยกันไหมเอ่ย อ่า เพราะว่า study ของเรา อย่าลืมว่าโครงสร้างของเราเป็นช่องที่สอง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน y เป็น i และก็เติม ed นั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายของเราก็จะเป็น last Friday ก็คือเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว อ่า ทีนี้เราพอจะรู้ไหมว่าโครงสร้างเนี่ยมันตามด้วยอะไร แล้วคำที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วมันอยู่ตรงไหน พอจะรู้ไหมคะ อ่า พอจะรู้แนวทางกันไหมเอ่ย อ่ามาดูประโยคสุดท้ายกัน นี่ They ate dinner two hours ago. They คือใครเอ่ย อ่า they คือประธานนะคะ ate ate แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ากิน ซึ่งเป็นช่องที่สองของคำว่า eat นั่นเองนะคะ และคำที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือคำว่า Two hours ago นั่นเองอ่าเดี๋ยวคุณครูจะวงกลมให้ อ่านี่ไง ขึ้นมาแล้วนะคะ two hours ago next ต่อไปจะเป็นโครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะ subject ก็คือประธานตัวย่อคือตัว s นี่เองนะคะ ตามด้วย did แล้วก็ not not ที่แปลว่าไม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งหรือคำกริยาช่องที่หนึ่งแต่ในโครงสร้างของประโยคปฏิเสธคำกริยาของเราเนี่ยจะไม่ต้องเติม s หรือ es ก็คือเป็นคำศัพท์ปกตินั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I didn't see Jane at the bank yesterday เป็นประโยคเดิมที่ยกมาจากประโยคบอกเล่า เพียงแต่เติม I didn't ก็คือฉันไม่ได้พบเจนที่ธนาคารเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึง He did not อ่าอันนี้จะเป็นตัวเต็ม จะไม่ใช่ตัวย่อเหมือน didn't นะคะ จะเป็น did not buy a radio last month คำว่า buy ก็คือช่องที่หนึ่งของคำว่า bought ที่แปลว่าซื้อนั่นเองนะคะ และคำที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตหรือผ่านมาแล้ว ก็คือคำว่า last month นั่นเอง ต่อไป โครงสร้างของประโยคคำถาม เราจะสังเกตได้ว่าประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันนะคะ แต่ประโยคคำถามเราจะเติมคำว่า did ใส่ข้างหน้าเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นประโยคคำถาม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรเอ่ยเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่าง Did you see Jane at the bank yesterday? คุณได้พบเจนที่ธนาคารเมื่อวานไหมอ่าสิ่งที่ถามก็ต้องการคำตอบ และคำตอบก็สามารถตอบได้สองคำตอบก็คือ yes กับ no นั่นเองนะคะอ่าถ้าสมมติว่าได้เจอล่ะ ก็บอกว่า yes I did หรือไม่ได้เจอก็บอกว่า no I didn't นะคะทำไมถึงถาม you แล้วถึงตอบ I ก็เพราะว่าถามคุณ เวลาตอบก็ตอบเป็นฉันนะคะ ถามอะไรตอบอย่างนั้นจำไว้เลย ยกเว้นถาม you ถึงจะตอบเป็น I ถาม they ตอบ they ถาม he ตอบ he ถาม we ตอบ we ถาม she ตอบ she ถาม it ตอบ it นั่นเองนะคะจำไว้ให้ดี ถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น ขึ้นต้นเหมือนกัน ขึ้นต้น did ก็ตอบ did ขึ้นต้น does ก็ตอบ does ขึ้นต้น do ก็ตอบ do นะคะ ดูประโยคให้ดีๆอ่ะหรืออีกประโยคสุดท้าย Did they study math last Friday? พวกเราได้เรียนคณิตวันศุกร์ที่แล้วไหมอ่าหรือวันศุกร์ที่แล้วน่ะ เราได้เรียนคณิตศาสตร์กันไหม คำตอบก็คือ yes they did ก็คือได้เรียนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เรียนล่ะ ตอบว่ายังไงกันอ่าตอบว่า no they didn't นั่นเอง ยากไหมเอ่ย เห็นไหมว่าโครงสร้างแต่ละโครงสร้างเนี่ยบอกเล่าปฏิเสธคำถามมันจะมีความคล้ายกัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใครเอ่ย ตัวหลักสำคัญเลย ประธานนั่นเองก็คือ subject นะคะ และตามด้วย verb verb ของเราจะเป็นช่องที่ หนึ่ง หรือช่องที่ สอง ขึ้นอยู่กับรูปประโยคหรือโครงสร้างของแต่ละประโยคนะคะ ว่าเป็นบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถาม ทีนี้การบ้านให้พวกเราไปลองคิดเล่นๆกัน ให้เราแต่งประโยคที่เกี่ยวกับตัวเราเองนั่นแหละ ที่เป็น past simple tense นะคะ ที่มีทั้งประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม คำถามหนูก็ลองตอบ yes กับ no มานะคะ แล้วคุณครูจะมาเฉลยให้ว่าอ่ะคุณครูจะตรวจให้ว่าเนี่ยที่หนูทำไปเนี่ยมันผิดตรงไหนหรือมันถูกแล้วนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เราก็รอติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ เสร็จแล้วหมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย